เรื่องของความเชื่อนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะว่ากล่าวอะไรนะครับ ผมเข้าใจนะครับ จากกรณีนี้นะที่หมอดูชื่อดังฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยนะมาหลอกคนแก่สูญเงินทำพิธีไปทั้ง 66 ล้านนะครับ บางทีเงินอยู่ในกระเป๋าของเราเองอ่ะก็ไม่คาดคิดเลยนะว่าจะให้คนอื่นมาเอาเงินของเราเนี่ยควักเงินไปให้ง่ายๆ จะเชื่ออะไรเราควรจะมีสตินะครับนะเชื่อนะ แบบต้องมีสตินิดนึงนะครับนะมาขอเงินอะไรเราเยอะแยะมากมายเนี่ยต้องควรคิดอยู่แล้วผมก็เคยโดนครับไอ้พวกหมอดูอะไรเงี้ยมามองหน้าผมนะครับ มาจ้องหน้าเรา แล้วก็มาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้บอกผมจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็มาพูดกับผมว่าคุณนะมันไม่เชื่ออย่างนู้นอย่างนี้ ผมก็ใส่เลยครับ ไม่เชื่อมันก็เรื่องของกูนะครับ คือผมไม่ค่อยเชื่ออะไรอยู่แล้วนะครับ ผมฟังอะนะบางทีพวกนี้มันมีจิตวิทยาในการพูดนะครับ พูดให้เราอย่างนั้นอย่างนี้นะโน้มน้าวจิตใจเรานะครับ เอามาขู่เราเข้าว่าอย่าไปกลัวครับผม บางทีเราเชื่ออะไรก็ตามเนี่ย ต้องมีสตินะครับนะ